อุปกรณ์ทำครัวอันตรายรู้ไว้ปลอดภัยกว่า รู้หรือไม่อุปกรณ์ทำครัวบางชนิด อาจปล่อยสารพิษปนเปื้อนในอาหารของเราได้ วันนี้เราจะมาเปิดโปงอุปกรณ์ที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน ถึงแม้จะนำความร้อนได้ดี แต่อลูมิเนียมสามารถละลายออกมาปนเปื้อนในอาหารที่เป็นกรดได้เช่นมะเขือเทศ หรือน้ำส้มสายชูการสะสมอลูมิเนียมในร่างกายอาจส่งผลเสียต่อระบบประสาท กระทะเทฟลอนที่เคลือบสารกันติดนั้นสะดวกสบาย แต่เมื่อเก่า หรือมีรอยขีดข่วนสาร PFOA ที่เป็นอันตรายอาจหลุดออกมาปนเปื้อนในอาหารได้ควรเปลี่ยนกระทะเมื่อเริ่มมีรอย พลาสติกบางชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโดนความร้อนอาจปล่อยสาร BPA หรือ phthalates ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งควรเลือกใช้พลาสติกที่ระบุว่า BPA free และหลีกเลี่ยงการนำพลาสติกเข้าไมโครเวฟ เลือกใช้อุปกรณ์ทำครัวที่ทำจากสเตนเลสสตีล stainless steel แก้ว glass หรือเซรามิกเซรามิกที่มีคุณภาพดีเพื่อความปลอดภัย และสุขภาพที่ดีของทุกคน เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ และคนที่คุณรักอย่าลืมตรวจสอบอุปกรณ์ทำครัวของคุณวันนี้ กดไลค์กดแชร์ และติดตามเราเพื่อรับข้อมูลสุขภาพดีๆเพิ่มเติมแล้วพบกันใหม่